เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้วิธีการดูด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองออกมาครบทุกแขนง และเล่มที่ต้องถืออยู่ในมือนี้นั่นก็คือหนึ่งในศาสตร์ที่ว่าค่ะศาสตร์ถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือนะคะหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนก็ได้รวบรวมแล้วเขียนมาแล้วเมื่อ 5 ปีก่อน เคยมาพูดคุยกับต่องในช่วงมาเยี่ยมมาเยือนนะคะหนังสือเล่มนี้ในปีนั้นยังไม่มีแต่ปีนี้ได้ออกมาเป็นรูปเล่มแล้วต้องมาถามแล้วค่ะว่าทำไมถึงทำหนังสือเล่มนี้ออกมานะคะอาจารย์พัชนี ตุษยเดชค่ะสวัสดีค่ะ จำได้เมื่อ 5 ปีที่แล้วเรามาคุยกันนะคะแล้วก็คุยกันถึงเรื่องของการถอดรหัสบนฝ่ามือเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะตอนนั้นยังไม่มีหนังสือเล่มนี้เลย
ค่ะ
นะคะเริ่มเขียนยังคะตอนนั้น
ตอนนั้นเขียนแล้วแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบเอาไว้เขียนมาเพื่อสอนเท่านั้นเอง
ค่ะต้องเรียนถามว่าทำไมถึง ต้องทำเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมารวบรวมในเรื่องของวิชาความรู้ที่ตัวเองรู้เพราะอะไรถึงต้องทำคะ
ค่ะเพราะว่า มีลูกศิษย์เนี่ยเรียกร้องให้เขียนให้ครบรูปแบบแล้วก็ไม่ต้องการให้ศาสตร์เนี้ยสูญหายไปเพราะมีประโยชน์มากในการที่จะ
ค่ะ
รู้จักนิสัยคนต่างๆนะคะแล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลยอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ค่ะหลายๆคนอาจจะงงดูลายมือเนี่ยไม่งงเพราะบอกว่าศาสตร์ถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือเริ่มงงแล้วดูยังไงวิธีการหลักการมันทำยังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะ การดูเนี่ยนะคะก็ต้องดูหมดนะคะเริ่มต้นการสอนเนี่ยนะคะก็ต้องสอนตั้งแต่เนินแต่เส้นอะไรมาไม่ใช่ค่ะต้องเนินบนฝ่ามือเส้นสายลายมือนิ้วรูปทรงทุกอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากประสบการณ์ของพี่เนี่ย40 กว่าปีจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้
โอ้โหที่เก็บเกี่ยวมา
เล่มแรกในชีวิตค่ะ
<laughs> ค่ะหลายๆคนสนใจมากก็เลยบอกว่าต้องมีการเป็นเปิดคอร์สด้วยเพื่อเผยแพร่เพราะว่าหนังสือช่วงที่หนังสือยังไม่ได้ทำนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันยากไหมคะวิธีการสอนมันยุ่งยากมันเข้าใจง่ายไหมคะ
ไม่ยากหรอกค่ะถ้าผู้สอนรู้จัก จัดให้เป็นระบบในการสอน
ค่ะ งั้นเราลองไปรู้จักกันสักนิดเรามี VTR มาด้วยขอภาพลงมาเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น
ค่ะ
ที่อาจารย์กำลังสอนนี่ก็คือลักษณะของเส้น
ค่ะการวัดนะคะนี่คือการวัดค่ะการวัดเป็นระบบเมตริกนะคะไม่ได้จับมือขึ้นมาดูนะคะ
ต้องวัดด้วยเหรอคะ ค่ะ โอ้
ต้องมีการวัดการคำนวณทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้
อ๋อนี่ทั้งฝ่ามือต้องมีการวัดหมดเลย
ใช่ค่ะ คุณอายุ 40 ต้องการย้อนอายุ 10 ขวบพี่จะพิสูจน์กลับไปเลยโดยการวัดระบบเมตริก ทุกช่วงการทำนายต้องใช้เครื่องคิดเลขอยู่ตลอดเวลา
โอ้โหนี่เหมือนเรียนคณิตศาสตร์เลยนะคะต้องวัดหมดเลยแสดงว่า
ใช่ค่ะนี่ ต้องวัดหมดเลยทุกเส้นค่ะ
เมื่ออายุเปลี่ยนทุกๆอย่างก็เปลี่ยนด้วยไปตามอายุ
ก็เปลี่ยน ลายมือไม่เปลี่ยนนะคะแต่ว่าจุดอายุจะเดินไปปีนึงก็ประมาณ
ค่ะ
1.119 มิลลิเมตรอะไรโดยประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะลูกศิษย์สอนลูกศิษย์อยู่
ค่ะอันนี้มันคือนักเรียนทั้งนั้นเลยก็จะเห็นไม่ใช่จะไปคิดว่าคนแก่เรียนเมื่อกี้วัยรุ่นเลยนะ
ใช่ค่ะ ระดับบริหารทั้งนั้นนะคะที่มาเรียนค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่คือการพิมพ์ฝ่ามือเพื่อลงมาที่กระดาษ
ค่ะ ค่ะแล้วเราการอ่านเนี่ยต้องอ่านเฉพาะจุดตรงนั้นแล้วก็ดึงเส้นที่เห็นเส้นเดียวนะออกมาทำนายเลย
ค่ะ
ค่ะ
เส้นไหนที่เป็นเส้นสำคัญในฝ่ามือคะ
เส้นเสาค่ะ
เส้นเสาคือ
เส้นเสาเส้นอาทิตย์เงินคนเราสำคัญที่เงินกับงานอำนาจบารมี
ค่ะ
ค่ะจะดูหมดนะคะเนี่ยอย่างคนนี้ก็เป็นลูกศิษย์6 วันเท่านั้นเป็นประกอบวิชาชีพได้เลย
โอ้ บางคนก็เรียนไปเพื่อไปใช้ในหน้าที่การงานในการดูคนแต่บางคนก็ทำเพื่อเป็นงานเป็นอาชีพเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แต่เป็นอาชีพจะน้อยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเอาไปใช้ในการทำงานมากกว่า
ไปใช้ในการธุรกิจวางแผนธุรกิจมากกว่า
เมื่อกี้เห็นตรงนั้นอาจจะแบบแหม อาจารย์พูดไกลกับภาพมีตัวอย่างด้วยของคนที่บอกว่าไม่เคยเชื่อเลย
ค่ะ ไม่เคยเชื่อ
รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะเป็นนักเขียนคุณหยกบุรพา
ค่ะ
นี่เป็นลายมือของคุณหยกเลยนะคะยกตัวอย่างใกล้ๆสักนิดได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหยกบุรพาที่แกเป็นนักเขียนชื่อดังได้นะคะให้สังเกตเนินจันทร์เป็นเนินแห่งความฝันหรือจินตนาการเส้นสมองคือความคิดวิ่งมาที่เนินจันทร์
ค่ะ ค่ะ ยาวมากเลยนะคะ
หายาวเป็นคนที่คิดอะไรก็แล้วแต่ในลักษณะของความฝันจินตนาการและมือนี่ปรัชญา มือปรัชญาคือข้อนิ้วโตนะคะแต่พิมพ์ออกมาอาจจะไม่ชัด
คือข้อนิ้วจะใหญ่
คุณหยกค่ะคุณหยกเนี่ยเป็นนักเขียนแนวปรัชญาเชื่ออะไรยากมากก็
ต้องพิสูจน์ก่อน
ท้าพิสูจน์กับแก
ค่ะตอนแรกแกไม่เชื่อแล้วพิสูจน์กับแกยังไงคะ
ก็ย้อนอดีตสิคะคุณหยกตอนนี้อายุประมาณ60กว่ามันก็จะไปตรงกับอายุประมาณใช้สเกลถอยไปตรงกับ30กว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นพี่หยกตอนนั้นงานกำลังเฟื่องฟูแต่พองานเฟื่องฟูแล้วมีปัญหาสุขภาพเข้ามา ตอนนี้แกก็เขียนหนังสือหลายฉบับเขียนไม่ทันแล้วก็มีปัญหาสุขภาพไม่งั้นวันนั้นแกจะมาด้วย
นะคะพิสูจน์ด้วยตัวเองไปแล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับและได้ใช้ในการทำงานซะด้วยนะเสียดายวันนี้ไม่ได้มาด้วยนะคะค่ะอาจารย์ขาเมื่อกี้ต้องเห็นใน
ค่ะ
VTR นะคะ
ค่ะ
แต่ละคนจะมองว่าอาชีพหมอดูต้องเป็นคนที่สูงอายุหน่อยหรืออายุเยอะนิดนึงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะนักธุรกิจรุ่นใหม่ก็มีไปศึกษาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อายุ20กว่าก็มีเยอะแยะส่วนมากเป็นนักศึกษาที่จบปริญญาโทด้วยซ้ำ
ออกก็เรียกได้ว่าไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยถ้าสนใจศึกษาได้หมด
ไม่จำเป็นค่ะ ค่ะ
นะคะ หนังสือเล่มนี้นี่ที่อาจารย์บอกรวบรวมสมมุติต้องเป็นเจ้าของสักหนึ่งเล่มต้องสนใจเนี่ย
ค่ะ
ศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยสามารถจะเอามาลองกับตัวเองได้ไหมคะหรือว่าลองใช้จริงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ เอามาใช้ทำนายในลักษณะ นิสัยของคนนะคะนิสัยของคนเป็นอย่างไรในการเลือกคบคน
ค่ะ
คนนี้โกงไหมนิสัยยังไงอะไรเนี่ยอย่างนิสัยคุณต๋องเนี่ยพอเขาดูมือเขาจะรู้หมด
อุ้ย
เป็นคนใจกว้างมีน้ำใจค่ะ
แล้ว ว้าวเราดูดีอะไรไม่ดีอาจารย์อย่าพูดออกมานะ <laughs> เอาไปไหนถ้าเกิดใครสาเรื่องนี้ต้องกำมือไปหาเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเวลาไปเรียนตองเองก็สนใจน้องๆทีมงานหลายคนสนใจเวลาในการเรียนใช้เวลากี่วันคะอาจารย์
ค่ะ 8 วันเต็มวันค่ะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
8วันเต็มวัน จบหลักสูตรของอาจารย์เลย
จบหลักสูตรถ้าเผื่อเรียนแล้วยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง
ค่ะ
ศาสตร์นี้เราให้จริงๆเรียนฟรีทานฟรีตลอดชีวิตพี่เมื่อมีการเปิดข้อต่อไป
อ๋อบางคนบอกว่า8วันยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนจะต่อก็เรียนต่อไปได้
ค่ะ ก็เรียนต่อไปเลยไม่คิดเงินเลยค่ะลงทะเบียนครั้งเดียว
ไม่คิดเงินเพิ่ม ต้องพูดภาษาชาวบ้านนะเช็คเรื่องเงินก่อนไม่คิดเงินเพิ่มเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จบแล้วได้ประกาศนียบัตรด้วยจากไหนคะ
ก็จากพี่เองอะค่ะนะคะจากทางชมรม
ค่ะ มีลูกศิษย์ไปกี่รุ่นแล้วคะอาจารย์คะ
ปีหนึ่งจะเปิดสอนประมาณครั้งเดียวหรือ2 ปีครั้งเท่านั้นเองลูกศิษย์นี่ได้ไปประมาณ5 รุ่นเท่านั้นเองแต่เป็นอาชีพจริงๆประมาณ 5-6 คนเท่านั้นนะคะ
ที่เหลือเป็นนักธุรกิจล้วนๆใช่ไหมคะ
นักธุรกิจค่ะ
นักธุรกิจเคยกลับไปคุยไหมคะที่เป็นลูกศิษย์ว่าเป็นไงบ้างมันไปพัฒนางานเขาหรือเขาไปใช้อะไรได้บ้าง
อ๋อวางแผนชีวิตล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะรู้ตัวก่อน
ไม่ประมาท
ค่ะ
ระวังตัว
รู้นิสัยคน
ไปถึงไหนนี่คือสมมตินะคะต้องถามเล่นๆไปแรงพอเลยเกิดไปอย่างเงี้ยตองก็อาจจะแบบ
ค่ะ
พอจานออกไหมคะไม่ได้วัด
พ อจับมือปุ๊บคุณต๋องใจกว้างใช้เงินเก่ง
<laughs> ว้า นะคะก็ต้องบอกแล้วนะคะว่าในเรื่องของโหราศาสตร์เป็นเรื่องที่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลขอบคุณมากๆที่กลับมาเยี่ยมบ้านเราพร้อมกับเรื่องราวดีๆนะคะอาจารย์พัชนี
ค่ะ
ตุษยเดชขอบพระคุณค่ะอาจารย์